สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ at Transport ทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปทาง YouTube Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่ท่าเรือสาทรซึ่งเป็นท่าเรือที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน คนต่อวัน ซึ่งท่าเรือแห่งนี้ค่ะกำลังจะกลายเป็นท่าเรือต้นแบบ จากสถานีเรือบ้านๆไปสู่สถานีขนส่งทางเรือ หรือ Boat Terminal ที่มีความทันสมัยปลอดภัย และมีเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ผู้โดยสารด้วยค่ะ
กรมเจ้าท่าได้ยกระดับการบริการท่าเรือสาทรให้เป็นท่าเรือต้นแบบหรือโมเดลในการพัฒนาท่าเรือทั่วประเทศ เริ่มแผนระยะแรกด้วยการสร้างบรรยากาศบริเวณท่าเรือให้สะอาด ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ ได้มั่นใจในการสัญจรทางน้ำมากขึ้น พร้อมปรับปรุงรูปแบบโป๊ะเทียบเรือให้มีความปลอดภัยและทันสมัย จากโครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างโป๊ะคอนกรีตกำลังอัดสูง รับแรงกระแทกจากเรือและลอยตัวด้วยโฟมชนิดพิเศษ ปรับระบบกันกระแทกจากยางรถยนต์เป็นยางกันกระแทก เพื่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้เป็นสากล รองรับผู้พิการและผู้สูงอายุมากขึ้น จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในอีกไม่นานนี้ สำหรับระยะที่สอง ได้ปรับโฉมจากท่าเรือที่เปิดโล่งให้เป็นสถานีขนส่งทางเรือ ใช้ระบบปิดหรือ Boat Station โดยใช้งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบแปด ล้านบาท ด้วยการขยายพื้นที่พักเป็นอาคารผู้โดยสารหรือเทอร์มินอล ภายในอาคารติดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ และนำเทคโนโลยีมาปรับใช้กับการบริการเช่น เคาน์เตอร์ซื้อขายตั๋ว ติดตั้งระบบควบคุมช่องทางขึ้นลงท่าเรือ มีระบบควบคุมจำนวนผู้โดยสารลงเรือ รวมถึงมีจอแสดงผลการเข้าออกของเรือเหมือนที่สนามบิน ทำให้ทราบเวลาในการรอคอยเรือเทียบสถานี ติดตั้งกล้องวงจรปิดในเรือควบคุมความปลอดภัย พร้อมทางลาดอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุรวมไปถึงปรับปรุงห้องน้ำ อัปเกรดระบบซื้อขายตั๋วแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งในอนาคตจะเชื่อมกับบัตรแมงมุมไม่ต้องใช้เงินสดมาซื้อตั๋ว นอกจากนี้ยังมีห้องพยาบาลรองรับการเจ็บป่วยฉุกเฉินของผู้ใช้บริการอีกด้วย ดังนั้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเห็นโฉมการเปลี่ยนแปลงของสาทรสเตชันหรือสาทรเทอร์มินอลได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งกรมเจ้าท่าจะกำหนดชื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้ง ปัจจุบันท่าเรือสาทรมีผู้โดยสารใช้บริการประมาณ ห้าพัน คนต่อวัน และในอนาคตจะมีเพิ่มมากขึ้น เพราะเป็นจุดเชื่อมกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสะพานตากสิน ซึ่งสถานีสาทรเป็นหนึ่งในจำนวนท่าเรือ สิบเก้า ท่า ที่มีจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้า อาทิท่าเรือพระนั่งเกล้า เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่ถึงเตาปูน ท่าเรือพระรามเจ็ด เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อถึงรังสิต ท่าเรือราชินีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นต้น ตามนโยบายรถรางเรือเชื่อมโยงการเดินทางแบบไร้รอยต่อของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม สำหรับการพัฒนาท่าเรือสาทรในรูปแบบของสถานีเรือ หรือสาทรเทอร์มินอลที่เสร็จสมบูรณ์ คาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองรับการทยอยเปิดบริการรถไฟฟ้าหลากสีรวม สิบ สาย ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ โดยใช้งบประมาณพัฒนาท่าเรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามจะก่อสร้างโป๊ะเรือ เฉพาะสำหรับให้บริการเรือข้ามฟากฟรี จากท่าเรือสาทรไปยังท่าเรือไอคอนสยาม ขณะนี้การออกแบบใกล้เสร็จสมบูรณ์เพื่อเร่งก่อสร้างและเปิดบริการตามแผนที่กำหนดไว้ เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
เราก็จะรับมาดำเนินการทั้งหมดทั้งทั้งสิบเก้าท่าเนี่ยนะครับโดยมีแผนจะดำเนินการยกระดับ ขีดความสามารถของตัวท่าเทียบเรือพวกนี้ให้เป็นสถานีเรือระบบการควบคุมเรือก็จะจะมีการติดต่อสื่อสารโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบไอทีได้ด้วยนะครับในระยะเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มดำเนินการในปีหกสองเนี่ยจะทำที่ท่าเรือสาทรก่อนเป็นระดับแรกนะครับแล้วก็ท่าช้างท่าเรือท่าเตียนสามท่านะครับพอในปีหกสามถึงหกสี่ หกห้าจะทำที่เหลือ รวมทั้งถึงหกห้าเนี่ยจะเบ็ดเสร็จจะยกเป็น เป็นสถานีเรือเรียกว่า boat station นะครับซึ่งที่ผมว่าจะให้บริการนั่นนะคล้ายๆกับ ท่าอากาศยาน คือตัวที่ให้บริการตัวที่เข้าไปอยู่ในตัวตัว station ตัว boat station ตัวนี้จะเป็นระบบปิดที่ ผู้โดยสารที่จะลงเรือขึ้นเรือนั่นแหละที่จะอยู่ในที่นี้ได้ส่วนผู้โดยสารไม่เกี่ยวข้องก็อยู่อยู่นอกบริเวณที่จะมีพื้นที่ให้ต่างหากแล้วก็จะสามารถเชื่อมต่ออย่างเช่นกรณีของท่าท่าเรือสาทรก็จะสามารถเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบการขนส่งด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้เลย
นับเป็นการพลิกโฉมท่าเรือครั้งใหญ่ที่อีกไม่นานค่ะจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งเชื่อว่าประชาชนจะมีความมั่นใจในการใช้บริการการสัญจรทางน้ำมากขึ้นค่ะวันนี้รายการ At Transport หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปทาง YouTube Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ